บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับผมนะฮะ นี่ครับ วิธีเลี้ยงไก่ของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทน ก็เลี้ยงแบบธรรมดาฮะเลี้ยงบ้านๆเลยครับนี่ ปล่อยให้ออกหากินนะฮะช่วงนี้10เกือบ17นะฮะเกือบ5 โมงเย็นนะฮะ ถ้าอยู่บ้านก็จะได้ปล่อยประมาณ2 ชั่วโมงตอนเย็นนะครับนี่ ให้จิกใบเขียวนะครับ ออกไปรอบที่แล้วประมาณเกือบ30 ตัวฮะนะครับก็จะลดน้อยลงหน่อยนะครับนี่ ไก่บ้านครับผมไก่บ้านนะฮะ อาหารที่ให้ก็คือรำข้าวนะครับ ข้าวเปลือกแล้วก็ เศษพืชผักที่เรากินเหลือนั่นแหละนะครับเศษข้าวเศษอะไรนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาอย่างนี้นะฮะ บางช่วงยามว่างตอนกลางวันก็จะเป็นตัวกล้วยสับต้นกล้วยนะถ้าอยู่นะ ถ้าไม่อยู่ก็แล้วไปไม่ได้กินนะฮะตอนเย็นก็จะปล่อยอย่างนี้นี่ครับ วิธีเลี้ยงไก่แบบ เลี้ยงไก่บ้านนะฮะ เป็น ก็เหมือนแบบชาวเหมือน เมื่อก่อนครับ ตอนผมเด็กๆเนี่ย ก็ในหมู่บ้านเนี่ยเขาเลี้ยงไก่เขาก็ปล่อยกันอย่างนี้แหละนะครับ ก็เดินจิกกินจิกอะไรทั่วไปนะครับมันก็โตนะครับโตเนื้อดีเนื้ออะไรปกตินะฮะ แต่นี้พอยุคนี้เราเลี้ยงมาแล้วก็ คือทุกวันนี้พื้นที่แต่ละคนเนี่ยบ้านบางท่านก็ทำรั้วทำอะไรปิดกั้นหมดนะครับเพื่อไม่ให้พวกไก่พวกอะไรไปจิกเขี่ยพืชผลทุกวันนี้ นะครับก็เวลาเราเลี้ยงผมเลี้ยงนี้มาก็ได้ปล่อยทีนี้ปล่อยเสร็จ ตอนเย็นนะก็ ให้เขาเข้าเล้าเอง บางคนสงสัยว่าปล่อยขนาดนี้มันจะเดินเข้าเล้าได้ยังไงนะครับมันก็บินกระเจิดกระเจิงหมดนะครับไม่บินนะฮะ ตอนเย็นไปให้อาหารตอนเย็นนะฮะประมาณพบค่ำสักเกือบ6 โมงเย็นนะฮะ ถือแค่ถังข้าวเปลือกไปเข้ารำข้าวไปแล้วก็เรียกเขาเขาก็เดินตามเข้ากรงไปแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างตอนกลางคืนเขานอนในกรงอยู่แล้วนี่ครับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนอยู่ฝั่งนู้นด้วยนะ นี่เห็นไหมมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะฮะคือไม่ได้กินอะไรมากินหญ้ามากินใบเขียวนะครับเห็นแมลงเขาก็จิกกินแมลงพวกนี้ จะทำให้ไก่เนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ด้วยเนาะ นี่ไก่บ้านนะ ปกติแล้วแม่ดูแลอยู่ทางนี้แต่แม่ช่วงนี้แม่อยู่บ้านนะครับ ไม่ค่อยได้มานะครับก็เลย มีเวลาก็ปล่อยเขาเห็นน้องหมาไหมนอนเงียบเชียว นะครับนอนเงียบเชียว นะเป็นไร ตีใจเหรอได้ออกข้างนอกนี่ น้องหมานอนเงียบเชียว อันนี้สตรอเบอรี่นะเอาตัวซุ้มครอบไว้ไม่งั้นก็ลงสตรอเบอรี่หมด จะไปจิกใบสตรอเบอรี่นะ เลี้ยงแบบ อันนี้อยู่ประมาณเกือบ40ตัวนะครับแล้วก็รวมแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ตอนนี้ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะเก็บไว้3ตัวนะครับไว้ ให้มันไข่นะครับ ลูกไก่เอามาจากไหนก็ช่วงฤดูกาลที่มันวางไข่ก็ได้ลูกไก่พวกนี้แหละเอามา ให้มันเจริญเติบโตต่อนะครับเราไม่ได้ไปซื้อลูกไก่มาเลี้ยงนะครับ แล้วก็มีเล้านะครับเล้าไก่นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะ นี่ แค่ดูเขาจิกก็มีความสุขแล้วครับเหมือนคนเลี้ยงวัวครับตอนที่ให้หญ้าวัวนะครับไปนั่งดูเขากินวัวเคี้ยววัวนะฮะเคี้ยวหญ้าเคี้ยวอะไรอันนี้เขาจิกหญ้าเห็นไหม นี่ครับ จิกหญ้าทั้งนั้นเลย จนเย็นปล่อยนะครับ แล้วก็ค่ำๆก็ให้เข้าเล้าแล้วก็ปิดเล้านะครับ นอนในเล้านะ ได้รีแลกซ์นะครับ กินหญ้าเลยนะกิน เขาเรียกอะไรนี่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะ อะไรสักอย่างในหญ้าเนี่ย นี่ครับฝั่งนู้นก็มีนะครับฝั่งนู้นก็มี นี่ครับ สังเกตไหมเวลาผมเดินเนี่ยเขาเดินตามเลยเห็นไหมมานี่มามานี่เร็ว มานี่มานี่มานี่ไป <laughs> นี่ครับ มามามาเร็วมาเข้ากล้องเร็วมานี่เร็วมามามา มานี่มานี่มานี่เดินมา นี่ครับ ง่ายๆครับเพราะว่าเราขังเขาไว้ในกรงในเล้าเนี่ยแล้วเล้าผมทำเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ ทำเล้าให้ใหญ่นะครับงบประมาณเกือบ 60,000 นะหลายท่านก็อาจจะมองว่ามันแพงมันสูง นะมันแล้วแต่เราเลยตัวนี้นะครับผมทำเล้ามาเนี่ย กันหมาเข้าได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมาเราเองหรือหมาชาวบ้านที่มาเพราะว่าพื้นที่มันเปิดโล่งบ้านสวนก็จริงนะแต่ก็หมาอะไรมันเปิดโล่งเนี่ยครับ เพิ่งล้อมตะข่ายข้างบนเผื่อเขาไม่บินขึ้นแต่จริงเขาบินขึ้นได้นะครับแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเลี้ยงจนเขารู้ว่าเขาต้องนอนข้างในเล้าเนี่ยมาแล้วมาหมดแล้วเนี่ย นู่นจากนู่นมาแล้วครับนี่ เอาหากินแถวนี้แล้วไหม นี่ครับ ชาวนากำลังตัดหญ้าพี่แซมครับนะ เมื่อครู่ฝนตกมานะครับ เอากินไปจิกไป ฝนพายุเข้ามาช่วงนี้อีกนะฮะ รอไปก่อนรอไปก่อนยังไม่ให้เวลาให้นะครับ บางตัวก็ไปนู่นครับจิกตัวหญ้าฝั่งนู้นนะครับซึ่งมันเป็นอาหารธรรมชาติหมดเลยนะอันนี้วิธีทำเล้าเนาะ ดูนะผมเดินเข้าเล้านะ <laughs> ดูอะไรเกิดขึ้นนะนี่ครับ เขาตามเรานะครับเขาตามเรา เนี่ยก่อ3ลูกนะครับก่อบล็อก3ก้อนแล้วก็เทคานบางจุด นะครับผมทยอยทำไปเรื่อยๆใครที่ติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนเป็น ลงกรงเล็กอันนั้น 2,000 กว่าบาทเองนะครับ 2,000 กว่าบาทแล้วก็ขยายมาทำ เมื่อก่อนล้อมเนี่ยเป็นผ้าสีฟ้าไนล่อนแบบนั้นแต่มันได้แค่ปีเดียวไม้ไผ่ด้วยแล้วจากนั้นเริ่มลงเสาตัวนี้เริ่มลงเสาตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็ทำตัวกรงใหญ่2กรงนะเมื่อก่อนมีเล้าไก่ไข่ด้วยถ้าจะเอามาเลี้ยงอีกก็ได้นะครับแยกกันไก่ไข่และไก่บ้านนะแต่ตอนนี้ยังสต็อปไว้ก่อนเพราะว่าไก่ไข่รอบที่แล้วเนี่ยเขาหมดอายุการไข่ก็เลยชาวบ้านมาซื้อไปเรื่อยๆก็หมดละนะฮะ เนี่ยทำมาเรื่อยๆทีละนิดไม่ได้ว่ามีเงินตุ้มทำเลยนะครับแล้วแต่ไอเดียด้วยบางคนเขาทำแบบเลี้ยงแบบธรรมดาก็อยู่ได้แต่นี่ก็คือผมต้องการแบบถ้าผมไม่อยู่ผมสามารถขังเอาไว้แล้วก็หมามันเข้าไม่ได้นะครับล็อกกลอนล็อกอะไรเลี้ยงหมูป่าได้เลยนะครับเนี่ยทำอย่างเงี้ยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านถ้าเราไม่เลี้ยงไก่นะครับทำได้หลายอย่างนะครับมันมองไปข้างหน้าอีกแล้วทำทีเดียวให้มันอยู่ได้นานอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นไอเดียเนาะ อันนี้เลี้ยงแบบบ้านๆธรรมดาไม่ได้ว่าเลี้ยงไปส่งตลาดอะไรใหญ่โตนะครับคือที่บ้านสวนมีไก่คนมาซื้อก็มีขายแบบเนี้ยประมาณนั้นกิโลละ80 บาทครับนี่ขายเอง แต่ว่าที่ออกไปก่อนหน้านี้ก็คือเจ้าประจำมารับไปนะครับมาเอาไป ที่เดินก็เดินออกมา โอเคครับผมนะฮะ ฝนตกฝนพรำนะฮะ บรรยากาศช่วงเย็นบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ